เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ตัวเกม Seven Knights Rebirth ก็เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยาที่ผ่านมานี้นั่นเอง หลายๆคนได้ ไอ ดี ในการเริ่มต้นแล้วหรือยัง หรือว่าบางคนกำลังรีหาตัวละครในช่วงเริ่มต้นกันอยู่ ซึ่งหลังจากที่ตัวเกมเปิดนะครับผมก็ได้ลองผิดลองถูกหลายๆอย่างนะครับ และวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมพลาดในช่วงต้น จะมีอะไรบ้างนั้นก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับหัวข้อที่หนึ่งที่เราจะพูดถึงกันก่อนเลยนะครับ นั่นคือการที่เราไม่เลือกรีหาตัวละคร meta ในช่วงต้นเกม อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายฟรี สายเติมน้อย แล้วก็สายเติมปานกลางครับ ในช่วงเริ่มต้นครับ เขาจะมีในส่วนของการแจก tier list ตัวละคร หรือว่าตัวละครที่เราจะต้องหาในช่วงเริ่มต้น ซึ่งตัวละครเหล่านั้นครับ ก็จะเป็นตัวละครที่จะส่งผลในการจัดทีมต่างๆของเรา ที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ที่เขามีการแนะนำกันมา แล้วผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวละครน้องบิสกิตนะครับ น้องยอนฮีแล้วก็มีตัวในส่วนของปาสคาวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ในส่วนของตัวละครน้องบิสกิตก็เลือกในส่วนของ Pick Up แทโอ แต่แนะนำว่าแทโอเนี่ยจะต้องได้ สอง ตัวขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเลือกเล่นได้เลย ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าการที่เราต้องเล่นตัวละครแทโอครับ คือเราจะต้องปลดในส่วนของ ซี สอง ซึ่ง ซี สอง เนี่ยเราจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสามตัวละคร แต่ถ้าจะให้รีหา สาม ตัวละครใน roll เดียวเนี่ยมันยากเกินไปใช่ไหมครับ เราก็จะรีหาแค่สองตัวละครใน roll เดียวให้ได้ และเราสามารถสะสม ruby ภายในเกมเนี่ยสุ่มมาเรื่อยๆเนี่ยหรือว่าสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็ทำการสุ่มต่อได้ ตัวเกมจะมีระบบการการันตีครับทุกคน โดยที่สุ่มครบ หนึ่งร้อย roll แรกเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ แต่มันจะเฉลี่ยกับตัว Pick Up นะ Pick Up เนี่ยมันจะกลายเป็น rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหลุด rate ครับมันก็มีโอกาสได้รับตัวละครอื่นๆอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ถ้าคุณหลุด หนึ่งร้อย ครั้งไปแล้วครับ ตัวเกมก็จะมีการการันตีครั้งที่ สองร้อย เนี่ยคือการได้ตัวของเขาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ซึ่งผมโดนมาแล้วนะครับ ในช่วงต้นเกมครับผมพลาดอย่างหนึ่งไว้ทุกคนคือ ผมเลือกที่จะรีหาในส่วนของตัวละครแทโอแค่ตัวเดียว แล้วตัวเนี้ยก็ไม่ได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ จากตู้ถาวรเลย โฟกัสแค่ตัวเดียว และหลังจากนั้นผมคิดว่าผมว่าจะเติมอัดไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะสามารถสุ่มแทโอให้เป็น ซี สอง แต่ผมโดนการันตีไปรอบหนึ่งครับทุกคน สองร้อย roll เจ็บหนักมาก แล้วก็เติมเพิ่มให้ได้อีก หนึ่งร้อย roll นะครับ ก็ยัง ไม่ถึงครับ ตอนนี้เราก็ได้แทโอมาแค่ ซี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนตู้เนี้ยโดนการันตี หนึ่งร้อย ครั้งทุกรอบเลยครับทุกคน และที่สำคัญใน wishlist นะครับได้เป็นดาวปลอมหมดเลยนะครับ หรือว่าโซนแถวสองเนาะ แถวบนเนี่ยแทบไม่ออกให้ผมเลย เป็นอะไรที่รู้สึกว่าผมอะเปลืองทรัพยากรมากๆ และที่สำคัญเพชรที่เราได้หรือว่า ruby ที่เราได้ในเกมเนี่ย ถ้าในช่วงแรกเนี่ยเราได้ตัวละครที่เป็น meta จริงๆเนี่ย การสะสม ruby ของเราเนี่ยมันจะสะสมได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง จริงอยู่ว่าตัวละครในเกมเนี่ยมันแจกค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้เพิ่มเติม แต่อย่าลืมว่าการที่จะเอาตัวละครเหล่านั้นเนี่ยลงทีมหรือว่ามาใช้งานเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย C ตัวละครหรือว่าระดับดาวตัวละครเนี่ยมันจะต้องสูงพอที่จะสามารถลงด่านเหล่านั้นได้ง่ายนั่นเอง ก็เลยรู้สึกว่าถ้าในช่วงเริ่มต้นครับเพื่อนๆสามารถหาตัวละครที่เพื่อนต้องการหรือว่าตัวละคร meta ได้ก็จะดีมากๆ แต่ถ้าเพื่อนๆครับเป็นสายเติมหนักสุลต่านนะครับเริ่มได้เลยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะทำการสุ่มตัวละครเหล่านั้นในการเอามาใช้นั่นเองนะครับ อย่างต่อมาครับอย่างที่สองที่ผมพลาดไปครับทุกคนนั่นก็คือผมอะเอา ruby นะครับไปทำการสุ่มตู้ถาวรแทนตู้ pick up ถามว่าทำไมผมถึงเอา ruby ไปสุ่มตู้ถาวรแทนตู้ pick up เพราะว่าผมเนี่ยมีตั๋วห้าใบแล้วมันก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้เว้ยทุกคนอุ้ยอีกห้าใบนั่นเองแบบอีกสักห้าร้อย ruby แล้วกันก็แบบมันชดเชยกันได้นะครับเพราะว่าตั๋วภายในเกมครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเพชรต่อหนึ่งตั๋วนะครับซึ่งถ้าเราสุ่มจริงๆครับตามหลักจริงๆก็คือว่าในส่วนของตู้ถาวรเนี่ยเราจะใช้ตั๋วฟรีที่ได้จากการทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าการเล่นคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมการเก็บดาวเราก็จะได้ในส่วนตั๋วเนี้ยมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาตั๋วเนี้ยมาทำการสุ่มแยกอย่างเดียวส่วน ruby ครับเราจะใช้แค่ทำการสุ่มแทโอเท่านั้นเมื่อถึง ซี สอง แล้วเราจะไม่ใช้ ruby ในการสุ่มกาชาเลยแนะนำว่าให้ดองยาวๆแล้วก็รอในส่วนของ pick up ตัวต่อไปที่จะมาในครั้งต่อไปนะครับอีกประมาณสิบเอ็ดวันซึ่งแต่ละตัวที่เป็น pick up เนี่ยเขาจะอยู่กับเราประมาณสองสัปดาห์หรือว่าสิบสี่วันนั่นเองแต่ผมนะครับหักห้ามใจไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันขาดอีกห้าใบเองอะพอไปปุ๊บแต่ผมก็เผลอกดอย่างนี้ตลอดนะครับพอมารู้ตัวอีกทีก็เลยแบบโอ้โห เราพลาดในส่วนนี้ไปแล้วนะครับก็ ไม่อยากพลาดแบบผมก็พยายามหักห้ามใจไว้นะครับแต่เข้าใจอยู่นะครับว่าตัวเกมเนี่ยกาชามันน่ากดแต่ rate มันค่อนข้างเกลือนิดนึงดูดิโอ้โหใบทองแต่ไม่ออกเลยเปิดไปครับ ก็ได้เป็นแค่ตัวละครระดับ เอส อาร์ นั่นเองนะครับ อย่างต่อมาครับผมนั่นก็คือการเติมกาชาที่เราไม่ได้เลือกเติมแบบรายเดือนนะครับหลังจากที่เราเล่นในช่วงแรกหรือว่าเราสุ่มกาชาในช่วงแรกเยอะมากๆเลยนะทุกคนซึ่งตัวเกมครับเขาจะมีแพ็ค Step Up นะครับหรือว่าพวกแพ็ค Pop Up แพ็คเด้งต่างๆมาให้เราเติมไว้ทุกคนซึ่งไอ้แพ็คนั้นเนี่ยเขาจะจำกัดเวลาประมาณห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงมูลค่าของข้างรางวัลข้างในเนี่ยมันค่อนข้างดึงดูดตาเรามากๆเลยนะครับได้ตั๋วห้าสิบใบหกสิบใบหนึ่งร้อยใบอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่มีงบนะครับคุณก็สามารถเลือกเติมไปแบบนั้นได้เลยแต่ถ้าเลือกเติมแบบให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนมาที่สิทธิพิเศษรายเดือนนะครับเพราะว่าสิทธิพิเศษรายเดือนครับเขาจะมีแพ็คให้เราเติมนะครับทั้งหมดสามแพ็คนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสนับสนุน Ruby เนี่ยที่จะได้รับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับอัตราการ drop หรือว่า อี เอ็กซ์ พี เปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีเพชรต่อวันนะครับวันละสองร้ ร้อย พอครบเดือนเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย ruby เนาะมีการเติมแพ็คสนับสนุนรายวัน ยี่สิบแปด วันนะครับผมก็จะเป็นลดเวลากุญแจซึ่งมันดีมากๆครับมันจะทำให้กุญแจของเราเนี่ยมัน reset cooldown ตรงเนี้ยไวขึ้นเห็นไหมมันจะมีเวลา reset แล้วก็ความจุกุญแจเนี่ยและที่สำคัญครับมันจะมีอีกแพ็คหนึ่งไว้ทุกคนพรของเอเลนาพรของเอเลนาครับถ้าเพื่อนอยากจะเติมให้ได้แบบไม่จำกัดเวลาครับก็คือเติมครั้งแรกในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเติมครั้งที่สองครับในราคาสามร้อยสี่สิบเก้า บาทจะกลายเป็นไม่จำกัดเวลาหรือเรียกง่ายๆครับว่ากลายเป็นแพ็คถาวรจะทำให้เวลาเราฟาร์มด่านซ้ำๆเนี่ยจากปกติเราได้ประมาณสี่สิบรอบใช่ไหมครับบวกอีกสามร้อยครั้งครับฟาร์มกันตาแตกได้เลยนะครับแล้วก็ความจุกุญแจเนี่ยก็จะเพิ่มอีกห้าสิบห้าชิ้นนะครับโอกาสได้รับทองจากการผจญภัยก็จะเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองเอาเงินเนี่ยมาลงกับตรงนี้จะคุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็พวกแพ็คหนึ่งเนี่ยหรือว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยถ้าหักห้ามใจได้ก็สามารถหักห้ามใจได้เลยอันไหนที่รู้สึกว่ามันราคาไม่แพงมากครับเช่นประมาณสามสิบห้าบาทหรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเติมได้แต่พอเข้า rate ในส่วนของสามร้อยสี่สิบเก้าหรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าอยากเติมถูกก็แนะนำว่าเติมผ่านร้าน Over Top Up ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ส่วนแรกที่ผมพลาดไปนะครับเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยถ้าลงกับพวกแพ็กสิทธิประโยชน์รายเดือนเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดงบประมาณของเราเนี่ยได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียวอย่างต่อมาครับอย่างที่สี่นั่นก็คือการปั้นตัวละครที่ไม่จำเป็นนะครับการปั้นตัวละครครับหลักๆเลยผมเคยอธิบายในส่วนของการไกด์นะครับคือทรัพยากรเราเนี่ยสามารถได้รับจากการทำกิจกรรมและต้องทำกิจกรรมให้สอดคล้องกับการเดินด่านหรือว่าการฟาร์มไว้ทุกคนเพราะว่าการเดินด่านและการฟาร์มครับมันจะมีจำนวนการต่อสู้ซ้ำนะครับสิบห้ารอบถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะไปใช้ฟาร์มประมาณสี่ร้อยรอบก่อนคือมันเต็มโควต้านี้ก็จริงครับแต่พอเข้าสู่หน้าต่อไปเนี่ยคุณจะต้องไปทำการฟาร์มด่านนี้ซ้ำอีกสามสิบรอบเหมือนเดิมก็แนะนำว่าให้ฟาร์มไปพร้อมๆกันและทรัพยากรที่เพื่อนๆได้จากตรงนี้ครับเรายังสามารถนำมาอัพตัวละครได้ซึ่งในส่วนนี้ครับจริงอยู่ครับว่าเราปั้นตัวละครไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครเราเนี่ยมันเริ่มไปต่อไม่ไหวแล้วเราก็อยากจะปั้นตัวละครให้มันเก่งยิ่งขึ้นแต่พอมันสุดๆของมันจริงๆแล้วหรือว่าทรัพยากรที่เรามีนะตอนนั้นเราก็จะไปทำการปั้นตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะแนะนำว่าให้ปั้นในส่วนของ ดี พี เอส อ่ะหนึ่งตัวแน่ๆครับแล้วก็ไปปั้นในส่วนของตัวละครน้องเรนะครับตัวแจกฟรีเนี่ยเอามาอัพดาวได้แล้วก็อัพของหรืออะไรเพิ่มเติมได้ครับอีวานแล้วก็ยูอีอันนี้คือตัวเริ่มต้นของสายฟรีจริงๆแล้วก็เป็นตัวละครเริ่มต้นที่หาได้ง่ายนะครับแนะนำว่าปั้นพวกนี้ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปั้นนะครับดูสถานการณ์แล้วก็ดูความจำเป็นของแต่ละตัวละครก่อนนะฮะก่อนที่เราจะทำการปั้นการที่เราเลือกปั้นหลายตัวละครจนเกินไปครับทรัพยากรมันจะกระจายเว้ยแล้วตัวละครของเรานี่มันจะไม่เก่งสักทีถามว่ามันต้องมันพังไปเลยไหมมันไม่ได้พังทุกคนแค่มันใช้เวลาในการฟื้นฟูกลับมาเนี่ยค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรระวังกันด้วยนะครับ อย่างต่อมาครับในหัวข้อที่ ห้า ก็คือการรีบฟาร์มเร็วจนเกินไปนะครับ ตัวเกมครับมันจะมีระบบการฟาร์ม ruby ไว้ทุกคน ซึ่งอธิบายหลักๆ ง่ายๆครับก็คือการเล่นภารกิจซ้ำโดยการใช้กุญแจ ซึ่งกุญแจครับสามารถรอรี cooldown ได้ หรือว่าจะทำการซื้อในร้านค้าได้เช่นเดียวกัน และตัวละครของเราครับ ตัวอะไรก็ตามไม่จำกัดจำนวนนะครับ เลเวลสามสิบ คุณจะได้รับตัวละประมาณ ยี่สิบ ruby ซึ่งการที่เรารีบฟาร์มเร็วเกินไปครับ มันจะทำให้เราได้ อี พี ในการทำให้ตัวนั้นเต็มเลเวลสามสิบเนี่ยมันแตกต่างกัน ถ้าเป็นด่านเริ่มต้นนะครับ ถามว่ามันฟาร์มได้เลยไหม ฟาร์มได้เลยฮะทุกคน แต่อย่าเพิ่งลงในจำนวนที่มากนะฮะ ก็อาจจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ รอบอะไรประมาณนี้ได้ แต่ถ้าลงประมาณแบบ สามร้อยสี่ร้อย รอบในด่านแบบด่าน หก ด่าน เจ็ด อะไรเงี้ย ยังไม่ค่อยคุ้มนะครับผมก็ลงแค่พอประมาณนะครับเนี่ยลงฟาร์มแค่พอประมาณ และก็ควรลงด่าน เจ็ด เป็นต้นไปครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสที่เราจะได้รับในส่วนของอัศวินระดับตำนานนะทุกคน ซึ่งผมได้มาแล้วนะครับ ผมได้น้องเซอินมาแล้วนะฮะ นี่ก็ drop มาแล้ว ก็อันนี้ฟาร์มประมาณ หกสิบ กว่ารอบนะครับ ก็แนะนำว่าฟาร์มแค่ประมาณนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปลงทุนฟาร์มแบบจุใจจริงๆตอนถึงประมาณ สิบสี่ขีดหนึ่ง แต่ช่วงแรกอาจจะยากนิดหนึ่งครับ แต่หลังจากนั้นครับมันจะเริ่มไหวถ้าในกรณีที่ตัวละครเรามันเก่งมากยิ่งขึ้น ถามว่าทำไมเราต้องฟาร์มในส่วนของ สิบสี่ขีดหนึ่ง เป็นต้นไป เพราะว่า อี พี ที่เราจะได้ต่อตัวละครเนี่ยมันจะเยอะ และปริมาณ อี พี เนี่ยมันจะเพียงพอหรือว่าเท่ากับในส่วนของด่านฝันร้ายนะครับทุกคนพอๆกัน ก็เลยว่าฟาร์มทัก สิบสี่ขีดหนึ่ง ยังไงก็ได้ไหวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเอาไปลงฟาร์มช่วงแรกก็อาจจะได้รอบละประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่ผมฟาร์มในส่วนของชั้น แปด ก็จะอยู่ที่ประมาณรอบละประมาณ หมื่น หมื่นกว่าๆนะครับต่อตัว ถ้าเราได้ อี พี ได้เยอะครับ การที่ทำให้ตัวละครนั้นเลเวลเต็ม สามสิบ เนี่ย มันจะเร็วยิ่งขึ้น แถมประหยัดกุญแจของเราเนี่ยได้เยอะมากๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เราอย่ารีบจนเกินไปนะครับ ดูความเหมาะสมแล้วก็ดูความคุ้มค่ากันด้วยนะฮะ อย่างต่อมาครับผมนั่นก็คือการซื้อกุญแจในร้านค้า สำหรับร้านค้าครับ มันจะมีร้านค้าแลกเปลี่ยนแล้วก็ร้านค้ารูบี้ ซึ่งเขาจะมีกล่องกุญแจมาขายให้กับเพื่อนๆ โดยที่ ยี่สิบ กล่องแรกครับ เขาจะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ รูบี้ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ไม่มีขาดทุนครับ กำไรแน่นอน และที่สำคัญหลังจากเกินพวกนี้ไปแล้วนะครับ เราควรซื้อต่อไหม เพราะว่ามันจะกลายเป็นกล่องละ แปดสิบ ถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ครับ ยังไม่ขาดทุนเหมือนกัน แต่ก็จะไม่ได้กำไรเยอะเท่าไหร่นะครับ จะได้กำไรเยอะจริงๆ ก็หลังจากที่เราอยู่ด่านที่สูงขึ้นนะครับ ในการฟาร์มต่อรอบเนี่ยมันจะค่อนข้างคุ้ม ซึ่งในช่วงแรกผมก็เลยจะแนะนำว่าซื้อแค่ ยี่สิบ กล่องต่อวันก็พอแล้วนะครับ สามารถซื้อดองได้เลยนะ ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่ได้รีบฟาร์มตอนนี้ก็ซื้อดองสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆเหมือนกันนะครับผม แล้วก็การเริ่มดองเพชรนะครับ ในการสุ่มกาชาหลังจากที่เราได้ตัวละครเริ่มต้นที่เราต้องการแล้ว หรือว่าตัว meta ไปที่เรียบร้อย อย่างที่บอกไปครับว่าตัวเกมมันจะมี rate การการันตี เพื่อประหยัดเพชรในการการันตีครับ ก็แนะนำว่า ถ้าได้รีถ้ารีหาตัวละครรอบแรกได้ตัวละครดีๆเนี่ยก็แนะนำว่ารีเถอะครับ อย่างน้อยก็ประหยัดของเราได้เยอะ แต่ถ้าคุณเป็นสายเติมอยู่แล้วยังไงก็สามารถเล่นได้เลย หรือว่าใครขี้เกียจรี ไอ ดี ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ fix เนาะได้ในส่วนของตัวละครตัวนี้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆเราค่อยไปหาในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องดอง ruby กันไว้ด้วย เพื่อที่เราจะสามารถใช้ในการฟาร์มของต่อจากนี้ หรือสุ่มตัวละครใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกมนั่นเองนะครับโอเคกันเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ผมพลาดไปในช่วงแรกและอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดครับมีหัวข้ออะไรที่เราไม่ได้พูดถึงใน part นี้ หรืออยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ